Roundfinger Channel. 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 Roundfinger Channel.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Have a nice brain กับผมนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ ความรู้ขนาดกระชับ สิบห้า นาทีนะครับ แต่ว่าจะเป็นประโยชน์กับชีวิตนะครับ อรุณสวัสดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Have a nice brain นะครับ อีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้เราเพิ่งจบไป หนึ่ง อี พี นะครับ เรามาต่อกันอีก หนึ่ง อี พี นะครับ เป็นความรู้ที่ผมได้มาเมื่อวานนี้สดๆนะครับ ก็เลยอยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ทักทายกันเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ คุณโอ๊ตบอกว่า วันนี้วันเกิดนะครับ ได้ฟังอะไรดีๆจากพี่เอทุกเช้าก็มีความสุขแล้วนะครับ ก็สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday นะครับ คุณโอ๊ตนะครับ คุณเหมือนพลอยนะครับ คุณชยานินนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์เราจะได้ยินได้เห็นชื่อใหม่ๆ อยู่พอสมควรนะครับ คุณแอนอุมาพรนะครับ คุณฟ้าใหม่ คุณลูกหนูนะฮะ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีคุณณกฤษด้วยนะครับ โอเคครับผม เมื่อกี้เราคุยกันไปหนึ่งเรื่องนะฮะ ว่าก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ใครที่เมื่อกี้ไม่ได้เข้ามาชมสดๆนะครับ ก็เมื่อวานนี้ฮะ ได้มีโอกาสไปเรียนนะฮะ ในจริงๆจะว่าเรียนก็ไม่ถูกแต่ว่าไปนั่งฟังบรรยายนะครับ ในคอร์ส iMed Max นะครับ ก็น่าจะได้มีความรู้อีกหลายๆอย่างนะฮะ นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แล้วก็มีผู้บรรยายสองท่านเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ตรงกันเลยนะครับ แล้วก็ยกตัวอย่างเดียวกันเลยนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าสนใจดี ก็อยากจะนำเอามาแบ่งปันกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ ขอบคุณ MySeptic My Basin Zinc นะครับ เม็ดอมซิงค์มีสองรสชาติ ส้มกับมะนาวนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ช่วยป้องกันไวรัส ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตนะครับ บำรุงผิวผมเล็บด้วยนะฮะ หาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านคุณนะครับ ทางออนไลน์ก็ซื้อได้ทาง Shopee และก็ Lazada นะครับ ซิงค์มีประโยชน์อมทุกวันดีทุกวันนะครับ แล้วก็สามารถให้การสนับสนุนนะครับ Have a nice day Have a nice brain นะครับกันได้ตามเบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอด้วยนะครับ โอเคครับผม เมื่อวานนี้นะฮะก็มี วิทยากรสองท่านนะครับ พูดถึงเรื่องจุดอ่อนกับจุดแข็งนะครับ โดยที่คนหนึ่งเนี่ยที่เล่ายาวเลยเนี่ยก็คือ เอ่อ พี่ป๊อปนะฮะคุณอภิวุฒิพิมลแสงสุริยานะครับ ก็เล่าถึงตัวอย่างก็คือ Tiger Woods นะฮะ ซึ่งก็เราต่างทราบกันดีว่าเป็นนักกอล์ฟที่มีฝีมือมากนะฮะ แล้วก็โด่งดังมากในช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งในตอนที่ Tiger Woods ตีกอล์ฟเก่งๆเนี่ยนะฮะ ก็ขึ้นชื่อมากเรื่องของการตีไกลนะครับ พี่ป๊อปเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่า ในตอนที่เป็นเด็กเนี่ยเขาก็คือก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยนะฮะก็ตีกอล์ฟมาเรื่อยๆ แล้วก็พ่อเขาก็เป็นโค้ชนะครับ คอยสอนเขาเนี่ยมาโดยตลอดนะฮะ ตอนนั้นเขาก็ตีเนี่ยก็จะเห็นว่ามีจุดแข็งเนี่ยอยู่จุดหนึ่งก็คือว่าตีได้ไกลนะครับ แต่ว่าตัวเขาเองก็มีจุดอ่อนด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือว่าเวลาที่ลูกมันตกอยู่ไปในหลุมทรายเนี่ยเขายังชิปมันเนี่ยขึ้นมาอยู่บนกรีนเนี่ยนะฮะได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ใช้เวลาวันละสามชั่วโมงเลย เพื่อที่จะซ้อมชิปลูกเนี่ยนะฮะขึ้นมาให้อยู่ในวงที่มันเหมือนกับว่าวงที่เหมือนกับได้หล่นลงไปในหลุมแล้วนั่นเองนะครับ ก็คือวงที่ทำคะแนนได้นะฮะ แล้วก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับในการที่ฝึกชิปเพื่อที่จะได้แก้จุดอ่อนนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อที่จะได้ทำคะแนนมากขึ้นนั่นเองนะครับ เขาก็ใช้เวลาอย่างนั้นเนี่ยอยู่พักหนึ่งนะฮะ จนกระทั่งมีนักกอล์ฟอาวุโสเนี่ยนะฮะ ซึ่งก็ เอ่อ พี่ป๊อปใช้คำว่ามีนักกอล์ฟ เอ่อ แก่ๆคนนึงเนี่ยเดินมาเห็นนะครับ แล้วก็จริงๆใน ในประวัติเนี่ยตัวโค้ชของ Tiger Woods เองเนี่ยนะฮะ ก็เป็นคนแนะนำด้วยนะครับว่า เขาเนี่ยไม่น่าจะใช้เวลาเนี่ยไปกับการซ่อมจุดอ่อนเนี่ยเยอะขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ลองแบ่งเวลาใหม่นะฮะ บอกว่าให้ในเมื่อเห็นแล้วอ่ะชัดเจนเลยว่าตัวคุณเนี่ยมีจุดแข็งที่มันชัดมาก ก็คือคุณตีได้ไกลมาก เพราะว่านักกอล์ฟที่ตีไกลๆทั่วๆไปเนี่ยก็ สองร้อย หลา สองร้อย กว่าหลาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไกลแล้วนะครับ แต่ว่า Tiger Woods เนี่ยสามารถตีได้ สามร้อย หลาอะไรแบบนั้นนะครับ แล้วก็บางทีก็ สามร้อย กว่าๆไปไกลๆเนี่ยนะครับ โค้ชเนี่ยก็บอกว่า อ๋อ ถ้างั้นลองจัดเวลาใหม่ไหม ก็คือว่าไอ้เจ้าจุดอ่อนเนี่ย ก็ ก็ควรจะต้องแก้อยู่นะ แต่ว่าไม่ต้องไปชิปให้มันแม่นขนาดนั้นก็ได้นะฮะ ชิปให้มันขึ้นไปอยู่ บนจุดที่สามารถที่จะพัตต์ต่อได้เนี่ย ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ แต่ว่าไปเน้นจุดแข็งเนี่ยให้เขาตีได้ไกลขึ้นอีก แล้วก็ไกลแบบแม่นยำขึ้นด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นไปโฟกัสที่การตีไกลแทนที่จะมาซ่อมในจุดที่ตัวเองยังทำได้ไม่ดีนะฮะ สมมุติมีเวลา สาม ชั่วโมงเนี่ย แต่ก่อนพ่อบอกว่าฝึกชิปอย่างเดียวเลย สาม ชั่วโมงนะครับ แต่ว่า เอ่อ โค้ชเนี่ยก็บอกว่าลองเป็น ฝึกชิปเนี่ยแค่ชั่วโมงเดียวพอ แล้วอีกสองชั่วโมงที่เคยไปฝึกชิปเนี่ยเอามาฝึก drive นะฮะ ก็คือว่าฝึกตีเนี่ยให้มันแรงขึ้นไปอีก ให้มันตรงขึ้นไปอีกนะฮะ แล้วมันจะได้ไกลขึ้นไปอีกนะครับ ก็ปรากฏว่าพอเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ลองมาใช้วิธีการฝึกซ้อมในลักษณะนี้นะฮะ เขาก็ชิปได้ดีขึ้น แม้ว่ามันจะไม่ได้ไม่ได้แม่นยำเป๊ะขนาดนั้นนะฮะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือไอ้สิ่งที่เคยเก่งเนี่ยมันเก่งขึ้นเข้าไปอีก เก่งขึ้นมากๆนะฮะ ก็เลยทำให้ Tiger Woods เนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่สามารถตีได้ไกลแล้วก็ตรงมากนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ทำให้เขาก็ได้ไปคว้าแชมป์นู่นนี่เนี่ยมากมาย แล้วก็คู่แข่งของเขาก็อาจจะในเรื่องของการตีไกลก็อาจจะไม่ได้ตีไกลได้เทียบเคียงกับเขานะครับ ก็เรื่องราวเหล่านี้บอกอะไรนะฮะ ก็โดยประเด็นเลยเนี่ยของผู้บรรยายเนี่ยเขาก็ต้องการที่จะสื่อว่าเราทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีจุดอ่อนแล้วก็จุดแข็งเนี่ยด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ มีประโยคนึงที่ผมฟังแล้วสะดุดหูแล้วก็รู้สึกว่าชอบนะฮะ ก็คือว่า เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยต่อให้เป็นผู้นำที่เก่งนะฮะ ไม่ว่าจะระดับองค์กรระดับโลกนะฮะ เรามองไปเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเขาเก่งมากนะครับ แต่ว่าไม่มีผู้นำคนไหนเลยที่ไม่มีจุดอ่อนนะฮะ ผู้บริหารต่างๆนานาเนี่ยก็มีจุดอ่อน ตัวพี่ป๊อปเองเนี่ยยกตัวอย่าง สตีฟ จ็อบส์ นะฮะ ว่า จ็อบส์ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ดูหนังประวัติชีวิตของ สตีฟ จ็อบส์ เนี่ยนะฮะ เราก็จะเห็นว่าเขาก็เป็นคนที่ มีจุดอ่อนมากๆอยู่ด้วยเหมือนกัน แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ย เอ่อ คนเราเนี่ยมักจะมีจุดอ่อนเป็นจุดเดียวกับจุดแข็งนะฮะ ก็คือด้านกลับกันของเหรียญนั่นเอง สตีฟ จ็อบส์ เนี่ยตอนที่ดูหนังเนี่ยผมจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ไม่น่าทำงานด้วยเลยนะฮะ เพราะว่าก็ เอ่อ เหมือนกับอยากได้อะไรแล้วก็จะต้องได้นะครับ มีความโหดอยู่ มีความเผด็จการอยู่นิดๆนะฮะ แต่ว่าก็มีความชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ แล้วก็มีความฝันเนี่ยที่มันชัด มีเป้าประสงค์นะฮะ มีสไตล์ที่ตัวเองต้องการเนี่ยที่มันชัดมาก แต่ในความชัดนั้นเนี่ยมันก็บีบคั้นผู้คนที่ร่วมงานด้วยเหมือนกันนะครับ ในงานบรรยายเนี่ยพี่ป๊อปก็ถามบอกว่าแล้ว เอ่อ เราคิดว่าถ้า ตอนนั้นเนี่ยที่ สตีฟ จ็อบส์ ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็เขาเปิดโอกาสให้มี เทรนนี เราสามารถเข้าไปฝึกงานได้ใน Apple เนี่ยนะฮะ แล้วก็ฝึกกับ จ็อบส์ เนี่ย เราคิดว่าเราจะอยากเข้าไปฝึกงานกับ สตีฟ จ็อบส์ ไหมนะฮะ ผมว่าคนจำนวนมากก็อาจจะพยักหน้าแล้วก็บอกว่า เออ ก็อยาก คำถามก็คือว่าทำไมนะฮะ ก็แน่นอนนะครับว่าเราก็อยากจะไปเห็นจุดแข็งของเขาเนี่ยแหละว่าไอ้สิ่งที่เราเห็นมันออกมาเป็นนวัตกรรมต่างๆเนี่ยที่ Apple ทำออกมาเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นจากวิธีคิดวิธีการทำงานแบบไหนนะครับ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า Jobs เองเนี่ย <coughs> ไม่ได้มีจุดโหว่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้ามันดีที่สุด คนคนหนึ่งเนี่ยก็ควรที่จะซ่อมแซมไอ้เจ้าจุดโหว่ของตัวเองนะฮะเพราะว่าผมก็เชื่อว่าทุกๆท่านก็มีผมก็มีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าถ้าเราเอาเวลาจำนวนมากแล้วก็เวลาแทบทั้งหมดเนี่ยไปซ่อมจุดอ่อนสิ่งที่เราเสียไปก็คือเราจะไม่ได้เสริมสร้างจุดแข็งของเรานะฮะแล้วจริงๆเนี่ยสิ่งที่มันทำให้เราแตกต่างจากคนอื่นมันคือจุดแข็งนะครับถ้าเทียบกับไทเกอร์วูดส์ก็คือว่าโอ้โหมันก็หายากคนที่จะตีได้ไกลขนาดนั้นนะครับผมเนี่ยคิดถึงสมัยที่เอ่อทำงานครีเอทีฟนะครับแล้วก็จริงๆตั้งแต่สมัยเรียนสถาปัตย์เลยเนี่ยก็จะมีเพื่อนบางคนเนี่ยที่เก่งมากในเรื่องของการคิดไอเดียคิดแบบนะครับแต่เขาอาจจะไม่เก่งเรื่อง Presentation นะฮะในขณะที่เพื่อนบางคนก็เก่งเรื่อง Presentation มากๆแบบเขาอาจจะกลางๆนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะว่าพอเราเริ่มทำงานแล้วเนี่ยบางคนที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยอ่อน Present นะครับก็อาจจะใช้เวลาเนี่ยจำนวนมากเลยเนี่ยไปกับการหัด Present นะครับซึ่งถามว่าเขา Present ได้ดีขึ้นไหมเขาก็อาจจะ Present ได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาใช้เวลาเนี่ยไปเสาะแสวงหาไอเดียนะครับแล้วก็ไปหาเอ่อ inspiration ใหม่ๆเนี่ยเพื่อที่จะมาคิดงานให้มันเจ๋งมากขึ้นไปอีกเนี่ย เวลาที่คนคิดงานเจ๋งมากๆเนี่ย มันหายากมากนะครับแล้วบางทีงานที่มันเจ๋งมากๆมันแทบจะไม่ต้อง present อะไรโอ้โลมปฏิโลมอะไรมากเลยนะครับหรือบางทีอาจจะแบ่งงานกันทำด้วยก็ได้นะฮะเช่น เอ่ออาจจะมีเพื่อนผมคนหนึ่งคิดไอเดียเก่งมากเลยแล้วผมอาจจะเป็นคนที่ present งานได้ดีพอสมควรอะไรเงี้ยนะฮะก็เขาคิดมาผมช่วยขายกันก็ได้คือเราแตะมือกันเป็นทีมแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาไปอุดรูโหว่ของเรามากจนเกินไปแล้วไม่ไปขับเน้นจุดแข็งเนี่ยมันกลับกลายเป็นการทำให้สิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นเนี่ยมากกว่าคนอื่นเนี่ยนะครับมันค่อยๆอ่อนลงไปแล้วก็กลายเป็นเราก็กลายเป็นคนที่ธรรมดาธรรมดาเทาๆแบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำแล้วก็จริงๆก็มันก็เคยมีคนเก็บสถิติต่างๆมานะครับทั้งองค์กรทั้งตัวบุคคลเนี่ยที่ใช้เวลาไปกับการพัฒนาจุดแข็งมากกว่าเนี่ยนะครับมักจะโดดเด่นในอาชีพการงานเนี่ยมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเอ่อสิ่งที่ ผมได้เรียนรู้นะฮะผมก็จริงๆผมเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องจุดแข็งเนี่ยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับแล้วก็นั่นทำให้เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งนะฮะที่เวลาที่รู้สึกว่าถ้าจะต้องไปซ่อมไอ้ส่วนที่ <laughs> เราอาจจะยังไม่ค่อยเก่งนักเนี่ยก็ไม่เป็นไรอาจจะยอมได้นะครับผมว่าจุดเนี้ยที่มันทำใจได้ยากนะครับก็คือว่ายอมที่จะอ่อนในบางจุดทั้งๆที่เราก็เห็นอยู่ว่าเราอ่อนนะฮะแต่ว่าทำยังไงที่เราจะเสริมสร้างสิ่งที่เรา โดดเด่นเนี่ยมากขึ้นไปได้อีกนะครับเพราะว่าเวลาและพลังงานของเราเนี่ยมันมีจำกัดนะครับก็หวังว่าจะได้เห็นนะฮะแล้วก็ทุกคนอาจจะมองเห็นตัวเองอยู่แล้วนะครับว่าตัวเองตัวเองเนี่ยเก่งในเรื่องอะไรแล้วก็อาจจะอ่อนในเรื่องอะไรนะครับที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องไปสนใจเรื่องที่อ่อนก็ลองดูไอ้เจ้าสัดส่วนที่โค้ชเนี่ยเขาบอกกับไทเกอร์วูดส์นะฮะว่า หนึ่งในสามซ่อมจุดอ่อน แต่สองในสามเนี่ยไปเสริมจุดแข็งนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่า ฉันแข็งฉันเก่งในเรื่องอะไรกันแน่เนี่ยผมว่าก็เป็นเรื่องที่จะต้องสังเกตตัวเองด้วยเช่นกัน และจริงๆมันก็มีแบบทดสอบอะไรเนี่ยในอินเทอร์เน็ตอยู่พอสมควรนะครับว่าเราสามารถที่จะลองเข้าไปกรอกกันดูได้ แล้วก็บางคนก็บอกว่าโหแม่นมากๆเลยนะฮะบางคนก็บอกโหเพิ่งรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งด้านนี้นะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าแบบทดสอบอันนี้ก็อาจจะยังไม่แม่นนะฮะอาจจะต้องลองอันอื่นดู หรือต้องมีกระบวนการอื่นดูก็แล้วแต่นะครับแต่สำหรับตัวผมเองคิดว่าการสังเกตแล้วก็การหาให้เจอว่าเราเนี่ยโดดเด่นในเรื่องอะไรก็สำคัญนะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็สิ่งที่เราแตกต่างออกมาเนี่ยมันมักจะเป็นสิ่งที่เราถนัดนะครับแล้วก็เวลาที่เราถนัดเราอยู่กับสิ่งนั้นแล้วมีความสุขนะครับมันก็จะยิ่งอยากอยู่ตรงนั้นนานขึ้นทำมันได้ดีมากขึ้นและฝืนตัวเองเนี่ยน้อยลงนะฮะมันจะลื่นๆนะครับเวลาทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเออเราทำมันก็ลื่นๆอยู่แล้วเนี่ยกับอีกแบบนึงก็คือเราจะต้องไปเข็นตัวเองเนี่ยเพื่อให้ทำในสิ่งที่โอ้โหมันฝืดมากเลยนะครับผมเชื่อว่าถ้า เราสังเกตกันเราก็จะเห็นสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูจาก Tiger Woods ดูนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยอย่างไปหัดชิปลูกเนี่ยอยู่วันละสามชั่วโมงเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้คว้าแชมป์เนี่ยต่างๆนานาแบบที่เราได้เห็นใน ชีวิตที่ผ่านมาของเขาก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับว่าเราจะเสริมสร้างจุดแข็งกันยังไงแล้วก็อุดจุดอ่อนเพียงแค่ไหนถึงจะพอเหมาะนะครับทั้งหมดนั้นคือเนื้อหานะฮะของ เอ่อ อี พี นี้นะครับอย่าแก้จุดอ่อนจนลืมเสริมจุดแข็งนะครับก็สามารถให้คะแนนความพึงพอใจกันเข้ามาได้เช่นเคยนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะฮะถ้าชอบก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับ My Septic My Basin Zinc นะฮะเม็ดอมซิงค์มีสองรสชาตินะครับส้มกับมะนาวช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยป้องกันไวรัสแล้วก็ช่วยเรื่องการเจริญเติบโตด้วยนะฮะบำรุงผิวผมเล็บด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะฮะทางออนไลน์ก็ Shopee Lazada เลยนะครับ ซิงค์มีประโยชน์อมทุกวันดีทุกวันนะครับ ก็วันนี้สองตอนนะครับถ้าใครเข้ามาดูอันนี้เป็นตอนแรกก็ย้อนกลับไปดูได้นะฮะแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันใน Have a nice day นะครับ เจ็ดโมงเช้าเช่นเคยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสมองแข็งแรงครับผม Have a nice brain ครับ